โอ้ ทางครับ ดูหัวสปริงครับ หัวลากสปริง UD แซงไปแล้วครับผม เต้นดึบนับดึบนับดึบนับไปแล้ว โอ้ ทางครับ ยิ่งเกียร์ 3 นะครับ รถเรารุ่นเก่าเราต้องค่อยๆ ไปครับ เขาหัวสปริงครับ UD ตัวใหม่เลย คลานแบบคลานมาเรื่อยๆ โอ้ แซงรถพ่วงด้วยวะนี่ ดูทางอะ หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อ เจอหกล้อครับ โอ้ แบกครับ หกล้อ หกล้อ โอ้ ถ่ายไม่ทันเลย เจอหกล้อนะครับ แบกเต็มที่เลยหกล้อ อยู่แถวบ้านกันนั่นแหละครับผม หกล้อ รถตี๋ใหญ่ครับ หกล้อ แล้วก็เข้าทางโรงโม่แล้วครับผม เข้ามาแล้วครับ อีกประมาณ 2 กิโลครับ ถึงโรงโม่ครับ ภูเขาครับ อย่างสวยเลย รดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ก็สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม วันนี้เรามาวิ่งหินสามสีครับ หินภูเขาครับ ที่โรงโม่ครับ ศิลวัฒน์ อยู่อำเภอน้ำโสมครับ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีครับผม ไปดูกันว่า รถจะเยอะแค่ไหนครับ เราจะได้หินเร็วไหมครับ หรือรถพ่วง ตอนนี้เราก็ตามรถพ่วงกันไปครับ น่าจะเป็นฮีโน่ครับคันนี้ อุดรรุ่งนิรันดร์ น่าจะเป็นหิน 38 นะนี่ 38 หรือ 34 ครับ พาไอ้หลงครับ มาลงโม่อีกแล้วผม เราจะมาหลายวันแล้ว แต่ว่า รับภารกิจขับรถแมคโครครับ วันนี้ แมคโครจอดครับ เอาสิบล้อมาวิ่งหินครับวันนี้ แล้วก็หินอยู่บ้านก็จะหมดพอดีแล้วผม ค่อยเราไปก่อนหรือเปล่า ตาม ดากเข้าไปแล้วตามคนเข้าไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะว่าไปลัดคิวเขา แซงเข้าไป ค่อยๆวิ่งไปนี่แหละครับผม โอ้ เจอรถสวยแล้วครับผม รถใครเนี่ย อันนี้แอดฟันครับ อัดถนนยางมะตอยครับนี่ แอดฟันครับแอดฟัน เพิ่งเปิดนะครับนี่โอ้ รถใครเนาะนี่รถสวยใครวะ วิ่งด้วยวิ่งด้วย แอดฟันครับเข้าไปอัดถนนครับ แต่ว่าเราอยู่ด้านในครับอันนี้เพิ่งเปิดใหม่ครับนี่ ที่เราจะเอาครับอยู่ด้านในครับโอ้ รถเยอะมากเลยครับผมป๊อดคันนี้ครับพี่น้อง มาเจอครับพี่น้องยังไม่คุ้มค่าครับ ดู เราจะได้หินหรือเปล่า ตอนเดียวตอนเดียวดูพี่น้อง ดูเขาใส่ดิ โอ้ รถเราไม่แรงแล้วไม่ใส่เยอะขนาดนั้น นี่ครับก็รอครับมาถึงครับเข้ามาแล้วก็รอชั่งน้ำหนักครับ น้ำหนักรถเปล่าครับ นี่น่าจะเป็นรถบริษัทครับ วันนี้น่าจะวิ่งหิน38ครับไปสต็อกรถบริษัทครับอันนี้ กระบะวิ่งหินใหญ่อย่างเดียวครับนี่ รอคิวครับ ตีโค้งครับเดี๋ยวไปกลับรถมาครับสร้างด้านนี้ครับ น้ำหนัก โอ้ด้านในก็รถไม่เยอะครับ ตีโค้งครับมาต่อท้ายครับผม โอ้ ลงลงลง ชั่งน้ำหนัก ดูก่อนครับ เรียบร้อยครับ ลงไปเอาหินแล้วครับผม ตอนนี้ ชั่งน้ำหนักเรียบร้อย โอ้เราตักแป๊บเดียวเองครับ โคมัตสุ 430เรามาเอาตรงนี้ครับ เราน่าจะได้ตรงนี้ครับ เราน่าจะได้รอคิว ไม่รู้ว่า โอ้ หินไม่มีทีนี้ มันมีไม่เยอะครับหินครับ ต่อคันไหนเนาะ โอ้ยจะมาเจออีกแล้วครับ เจอรถคันรู้จักกันอีกแล้ว <laughs> เออ เจอกันอีกแล้วครับผมเจอกันอีกแล้วครับคันนี้ครับ เขารู้จักกัน น่าจะเอา38นะเลย นี่รอคิวครับผม โอ้โห แต่เยอะแท้เดี๋ยวพาขึ้นไปดูครับ
มัน เชื่อมเหือได้หรอผมเฮ็ดเหือเนาะ
ด้านไหนครับด้านไหนจักปุ่มยังต่อปุ่มยังได้บ่นี่
เหือ 20เมตรนะที่เป็นแผ่นนะมันเฮ็ดนะ
ปุ่มปล่อยหินครับ ไล่ทางลงแล้ววะไล่ทางบ้านนั้นท่าสาราลงแล้ววะ
ยัง
เรียกแล้ววะ
บ่ได้ไปอันนั้นนะ บ่อีหลีบ่ใครได้ไป ครับ
คือว่าน่ารอคือว่าถ้าแล่นลงกับนายอิน
แม่นบ่
ก็เป็นร้อยรถในทาง
โอ้ยงั้นกันหลายคนว่ะ แต่ท่านนั้นก็สิบ่มาเอาหิน เจ้าชายคนนี้ มันพอนกไว้มันไปเอา
โอ้หินงามได้แล้วมื้อนี้ นี่ครับมาลองดูครับ เจอครับเจอแล้ว
คุ้มหาเลย
แม่นผมแม่น
บคุ้มมา
สภาจะมาคุ้ม
เดี๋ยวมันเจอ
เออ มันเอาเขาแล้วนี่ที่ร้านนู้นบอก เอามันบ่ผ่านว่ะ
เดี๋ยวก็เจอบอกว่าเขาขี่รถ แล้วเขาจะเอา
นายอำเภอเอาเลยเด้อ
เพื่อมาตาก
นายอำเภอเอาเลยคือเจ้าผม
แอร์ตรงนี้
แล้วแบบ
มันก็จะได้คุ้มเผา
หาแรงตัวที่
โอ้ไปทำเรื่องนี้ผมมีสิพ่อผมสิบ่ใครมาเนาะมาให้เราบอกแล้ว
เห็นตุ๊กปอปั๊บผมนายอำเภอสูงเนี่ย
เราก็ทำผมสังคมเหมือน เพราะว่าตามแผนเนี่ยเข้ามานี่บนอยู่บ่ได้เลย
กดออดครับกดออดไปแล้ว
เมื่อวานเช้านี่แบบนั้นน่ะผมยังไปลงมา
เอาว่าไม่ด้วยป้าว่าไม่ด้วยสัมผัสไม่ด้วยว่าไม่ด้วย
นะ
ฟองนะ
ปล่อยถึง3-4
ที่ว่าหิมมาเป็นลงสีใหม่หมดเลย
ของลูกโม่สารวัตรบอก
คอมเมนต์มาสันป้ามา ลงโม่สัน มาหาซื้อลงโม่เขาเสียไหมลงโม่ยังมาสัน
ว่าหน้าจะเป็นคนที่เขารู้เจ้าของนะนี่
นี่ตัดออกเลยตัดออก ตัดออกเลย
โอ้สิมาเอา
ลงโม่ทองศิลาซีด
หาพ่อแม่เจ้า ขาจะดี ปล่อยถึง3-4
ลงคือเอิ้นยูทูบคนนี้
ก้อยบอกเนาะ
คอยเห็นงานตัวน้อยออกมาแล้วอ่ะเจ้าพันมันวันนะบอก
ไม่เห็นเนาะ
จะไปมาเสียนั่นหรอ
มาถึงนั่นหรอ
เขาจอดอยู่นะ
ไม่เห็น
ว่าโอ้เราจะไปยังไง
ถ้าเรามาเรามองเห็นคุณ
ปัดป้ามพยานเราแจ้งมาอย่างนั้นก็เลย
รุ่นนี้อะไรประมาณเห็นหลังคาแม่ๆของเขาเนี่ยมันเป็นยุทธนี่จอมยุทธนี่
อันไหน
นี่ว่าข้าไม่
โอ้
และหลุดเลยวะ
ฮะ
และหลุดเลยวะนะ
เอ้ยโมเมนต์แบบมันไล่ไปมาเนาะ
โอ้
ดีไว้เนาะ
โอ้ยข้าไม่เหยียบ
เมื่อวานนี้มันถอดรูปไว้มันเอาขึ้นมาหมู มันแก่แต่เต็มแม่ มันถอดลูกไว้มองอย่างมองมองดู
เออเห็นแล้วก็34ก็ไปลงสี
อ่า
อันที่เต็มวัน
เต็มครับเต็มครับ
เออ ร่น
ไปเลยไปเลย
เอากระดาษตรงนี้เราเอาไว้
กดออดไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปได้นะ38นะเพราะมันไม่ดีมามันไปได้เลย
ไม่
วันนี้
ขั้นที่สอง
วันนี้เขาเนี่ยนี่
ปลายพุ่ง
ทั้งหมดนี้เขาเกิดเหตุแต่ตอนก็ได้เขาเป็นธุรกิจแต่ตอนเป็นกล่องก็มงคบอีกเดี๋ยวนี้ ผมไปเรียนเอาหน้าไปเอาเสื่อมผมเดี๋ยวมันมีคนนึงมีมาเนี่ยไป เดี๋ยวเสื่อมผมไปเอานอกไปวันนู้นนั่นเดียว
นี่เรา